บอร์ดปีศาจแดงไฟเขียวเตรียมเปิดดีล อมาดู โอนาน่า มิดฟิลด์เอฟเวอร์ตัน สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกกำลังติดตาม อมาดู โอนาน่า มิดฟิลด์ของทีมเอฟเวอร์ตัน จากรายงานระบุว่า เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีม ได้รับไฟเขียวจากคณะกรรมการของแมนยูไนเต็ดแล้ว เพื่อทำข้อตกลงให้กับแข้งทีมชาติเบลเยียมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม เอฟเวอร์ตันพร้อมขายกองกลางรายนี้ หากพวกเขาตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก และมีการเผยว่าทอฟฟี่ยินดีที่จะรับข้อเสนอมากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือราว สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท สำหรับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ โดยอมาดู โอนาน่ายังมีสัญญากับเอฟเวอร์ตันจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่หากว่าเอฟเวอร์ตันรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็จะพยายามโน้มน้าวให้โอนาน่าอยู่ในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ต่อไป